สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 434 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับเอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมเอามาแบ่งปันราคากันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆนะอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับไม่ต้องสงสัยครับว่าพระองค์นี้ทำไมถึงองค์สีดำนะพี่ ดำๆเนี่ยเขาเรียกว่าคราบผิวไฟเบ้านะครับคราบผิวไฟดินเบ้านะพี่นะนี่แหละเขาเรียกคราบเบ้านะครับพระนะครับเมื่อหลอมหล่อดินเบ้าเขาจะมันมีความร้อนนะครับเขาก็จะเคลือบด้วยสีดำแบบนี้นะพี่นะเห็นไหม อันนี้ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะไม่เคยผ่านการใช้เลยพี่คือ ผมบอกตรงๆโดนสัมผัสแต่วันนี้ที่ผมจับเนี่ยครับพี่เห็นไหมเนี่ยผมจับนะครับนี่มันมีเงาๆขึ้นมาเนี่ยคือผมจับนะ เนี่ยดูจมูกดิครับพี่เห็นไหม จมูกนะครับนี่ จมูกโด่งเลยพี่จ๋าจมูกโด่งเลยเห็นไหม เดิมๆนะครับเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยองค์นี้ หูเห็นไหมติดชัดเจนตา ปากจมูกเห็นไหมครับคางนะครับซอกคอลึกเห็นไหม ซอกคอลึกไหนเห็นไหมพี่ลึกไหม ซอกคอลึกนะพี่นะเส้นริ้วจีวรนะครับเห็นไหมคมชัดลึกเห็นไหม นะครับเส้นริ้วจีวรคมชัดลึก องค์นี้นะพี่จ๋าไม่เคยผ่านการใช้เลยไม่ผ่านการใช้เลยองค์นี้เดิมๆจริงๆนะครับเดิมๆจริงๆตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินๆหน่อยนะเห็นไหม เดิมๆจริงๆนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ B นะเป็นนิยม B องค์นี้ผมเอา 7,500 บาทนะครับพี่ไวๆเลยนะครับไวๆเลยนะครับเอาราคาไวๆเอาราคาแบ่งปันเอาราคาที่พี่ๆสามารถจับต้องได้นะครับพี่ๆนะเห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โหดูพิมพ์ทรงดิพี่องค์นี้เป็นนิยม B นะองค์นิยม B อย่างที่ผมบอกไปองค์นี้เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นก้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนิ้วมือนะครับตรงนี้จะไม่มีตาพระอินทร์นะครับนี่ตรงนี้ก็จะลึกลงไปบางองค์ก็ตื้นก็มีนะพี่นะบางองค์ก็มีเนื้อเกินนะครับ เห็นไหมครับแล้วตรงนี้ก็จะมีร่องนิดนึงเห็นไหม ตรงกลางจมูกมีร่องนิดนึงนะครับเสียนนะครับเห็นไหมเสียนเหมือนบาดคว่ำเลย เหมือนก้นบาดคว่ำเลยพี่เห็นไหม โอ้โหองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยจริงๆนะครับสวยเดิมๆนะครับเดิมๆแบบ เดิมแบบไม่ผ่านการใช้เลยพี่ ไม่ผ่านการใช้เลยครับผิวไม่เปิดเลยนะเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเดิมๆนะครับพี่ๆนะ เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับดำๆนี่คือ ผิวขี้เบ้านะครับ เขาเรียกผิวขี้เบ้านะครับผิวเบ้านะผิวขี้เบ้าเห็นไหมดูดิครับพี่ๆจ๋าเห็นไหมโอ้โหดูความเดิมความเก่า องค์นี้เอา 7,500 บาทพี่ 7,500 บาทครับ 7,500 บาทนะครับเห็นไหม ดูด้านข้างดิครับพี่สง่างามองค์ล่ำสวยไหมพี่ บอกเลยนะครับองค์นี้นะครับพระทันเลือกเจ้าของนะผมเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าของตัวจริงทักมานี่ไม่ต่อแน่นอนนะครับราคานี้ 7,500 บาทนะครับเจ้าของตัวจริงจะได้ครอบครองนะครับพี่นะ เขาไม่ต่อสักบาทเลยพี่ 7,500 บาท องค์นี้ผมเอา 7,500 บาทนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับโอ้โหพี่ๆจ๋าดูดิครับ ดูความเก่าดูความแห้งดูความเดิมเห็นไหม เดิมๆจริงๆนะครับไม่ผ่านการใช้เลยพี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะ มาโดนที่ผมจับสัมผัสนี่แหละพี่เห็นไหมองค์นี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยครับดินเบ้านะครับดินเบ้าเขามี2สีนะมีดำกับ ดินไทยนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีคราบดินไทยเห็นไหม ดินเบ้า แบบดินไทยเห็นไหม นี่ ดูใต้ฐานนะครับพี่ๆนะ ดูใต้ฐานกันนะครับดูใต้ฐานเห็นไหมครับจะมีร่องการแต่งตะไบของตะไบเบอร์โบราณนะครับเบอร์เก่าเก่าเบอร์โบราณแบบนี้นะพี่ๆเห็นไหม นี่อุ้ยมีตรงนี้ด้วยพี่มีดินเบ้าตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม ดินเบ้านะครับดินไทยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวพี่จะดูก้านช่อนะครับ ก้านช่อนะครับเขาไม่ได้กลมทีเดียวนะพี่นะเขาไม่ได้กลมเห็นไหม มีวงรีวงรูปไข่บ้างนะครับด้านข้างนะครับ เห็นด้านข้างไหมครับพี่เนี่ยธรรมชาตินะแบบนี้ แบบนี้คือธรรมชาติเลยนะครับแบบนี้คือธรรมชาติของการหล่อเลยนะครับการเข้าช่อนะพี่ๆองค์นี้ 7,500 บาทพี่ 7,500 บาท เดี๋ยวผมเอาดูให้ใกล้ๆนะพี่นะ ดูผิวพรรณใกล้ๆนะครับพี่ๆนะเห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โหเดิมจริงๆนะพี่นะองค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลย เดิมแบบไม่ผ่านการใช้จริงๆนะครับ คราบเบ้ายังอยู่เลยนะครับเห็นไหม คราบเบ้าความร้อนนะครับที่เขาเผาไหม้นะครับทำให้เกิดดำนะ เห็นไหมครับ โอ้โห ใครได้ไปนี่องค์นี้นี่ต้องบอกว่า คุ้มเกินคุ้มอ่ะพี่พระไม่ผ่านการใช้เลยนะพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ หน้าองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่2หน้าที่ผมได้มาสภาพแบบ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมพี่ๆดูความเก่าความแห้งความเดิม เห็นไหมครับ โอ้โห เห็นไหมครับนี่ด้านเศียรข้างบนเห็นไหม ไม่ผ่านการใช้จริงๆองค์นี้นะครับเอา 7,500 บาทพี่องค์นี้นะ ผมเอา 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทไม่แพงพี่สำหรับพระสวยๆแบบนี้นะพี่จ๋าสำหรับพระสวยๆแบบนี้นะพระที่ไม่ผ่านการใช้แบบนี้ราคาเนี้ยโอ้โหราคาขนมเลยพี่ราคาขนมขนมเลยนะ ผมว่าพี่ๆ FC ของผมทุกท่านนะมีตังค์กันทุกคนนะครับมีตังค์กันทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนมีตังค์นะครับ พี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมล้วนแล้วแต่เป็นคนมีตังค์เป็นคนร่ำรวยนะครับราคานี้โอ้สำหรับพวกพี่แล้วจิ๊บจิ๊บพี่ราคานี้นะผมบอกเลยนะครับเห็นไหมดูผิวพรรณดิครับ ราคานี้สำหรับพวกพี่แล้วมันจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับพี่ๆ เดิมนะครับตรงนี้เดิมๆไม่ผ่านการใช้พี่ดูดิครับจมูกตาปากเห็นไหมติดชัดเจนเลยใบหูเห็นไหมเหมือนพระสังกัจจายเลยพี่เห็นไหมบานใหญ่เลยนะครับเห็นไหมดูผิวพรรณต่างๆเนี่ย ไม่เปิดเลยพี่ผิวไม่เปิดเลยนะพี่นะผิวไม่เปิดเลยนะครับเดิมจริงๆนะบอกเลยว่าเดิมจริงๆแล้วแห้งกักเลยพี่เห็นไหม โอ้โหอันนี้คือภาพคราบผิวไฟของ ดินเบ้านะครับพี่นะคราบเบ้านะครับเขาเรียกดำๆนะครับเห็นไหม ดูความเดิมดิพี่จ๋าเห็นไหม โอ้โห องค์นี้นะครับพี่เอาไป 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทเจ้าของผมเชื่อว่าเจ้าของตัวจริงต้องเล็งเห็นแน่นอนนะครับเจ้าของตัวจริงต้องเล็งเห็นแน่นอนนะองค์นี้นะสวยจริงเดิมจริงพี่ไม่ผ่านการใช้เลยสวยจริงเดิมจริงไม่ผ่านการใช้เลยนะครับองค์นี้นะพี่ๆจ๋า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ